ดีทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมชาน วันนี้อยู่กับรายการเกมที่อยากเล่น วันนี้ผมมีเกมเกมหนึ่งมาแนะนำ และนี่คือ Parasite และนี่คือเกมน้องใหม่จากทีมสร้างเกมใน Roblox Soda Thief ทีมงานคุณภาพที่มีดีกรีการสร้างโมเดลผีหน้าตาแบบนี้และแบบนี้ ผมจะทำงานทิ้งลิงก์ผลงานของเขาไว้ให้ มาทำความรู้จักเกมที่อยากเล่นวันนี้กันดีกว่า Parasite นั้นเป็นเกมแนว Horror Survival ที่จะส่งผู้เล่นลงไปในสถานีอวกาศที่เต็มไปด้วยเหล่าปรสิต พร้อมกับมอบหมายภารกิจให้เข้าไปทำลาย core เพื่อยับยั้งการแพร่เชื้อของเหล่าปรสิตและช่วยโลกใบนี้ไว้ งั้นเรามาทำความรู้จักเหล่า Entity ปรสิตทั้งหลายที่จะมาคอยขัดขวางการทำภารกิจของเรากันดีกว่า Polyp เจ้าก้อนลูกชิ้นเนื้อที่ติดอยู่ตามฝาผนังของแต่ละ section มันจะคอย spawn เหล่า Corruptor ออกมาทำลายผู้เล่นโดยตรง และโดยการ spawn ของมันนั้นอาจจะมาในช่วงเวลาที่ผู้เล่นเดินผ่าน หรือผ่านไประยะหนึ่งมันจะเริ่มทำการ spawn เหล่า Corruptor ออกมา Corruptor หรือ Raptor เป็นสิ่งมีชีวิตตัวแรกที่สามารถเคลื่อนที่เข้ามาทำลายผู้เล่นได้โดยตรง โดยเจ้าตัวเล็กพวกนี้จะทำการกระโจนใส่หน้าผู้เล่น พร้อมกับทำ damage จำนวนหนึ่ง และทำการแพร่เชื้อใส่ผู้เล่น Amplifier หรือเจ้าปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจเจ้านี่จะทำหน้าที่ส่งเสียงเรียกเหล่า Corruptor ให้มาทำลายผู้เล่น และอีกความสามารถสุดน่าเกลียดของมันก็คือการทำให้ตัวเองนั้นกลายเป็นกับดัก โดยมันจะโผล่ออกมาจากใต้ตีนของผู้เล่นที่โชคร้าย พร้อมกับทำ damage อันมหาศาล และเหล่า Corruptor ที่จะรุมทึ้งผู้เล่นคนนั้นจนกลายเป็นขี้ Bloater หรือไอถุงไข่เดินได้ มันจะเดินเข้ามาทำร้ายผู้เล่น และถ้าหากผู้เล่นได้ทำการสังหารมันแล้วก็ มันจะแตกออก และในบางทีมันจะปล่อยฝูง Corruptor ออกมารุมทึ้งคุณ Warner เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้มันไม่มีพิษมีภัยใดๆทั้งสิ้น นอกจากคุณจะเจออีกร่างหนึ่งของมัน Berserker เจ้านี่คือ Warner ที่ติดเชื้อ และเจ้าหุ่นนี่มันจะทำการไล่ล่าคุณดังกับ Mr. X ใน Resident Evil ที่มีพลังร่างทรงของฮิวมังกาซอ และนี่คือเหล่า Entity ที่จะมาคอยขัดขวางการทำภารกิจของคุณครั้งนี้ แต่ถ้าหากคุณกลายเป็นไอ้พวกขี้แพ้ที่โดนพวกมันเล่นแล้วก็ มันจะไม่ได้ส่งคุณไปต่างโลกแต่อย่างใด แต่คุณจะกลายเป็นหนึ่งในพวกมันแทน คุณจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่โคตรน่าเกลียดร่างกายบิดเบี้ยว และนี่คือร่างกายหลังการติดเชื้อของคุณ Tier ที่1 Vassal นี่คือฟอร์มแรกที่คุณมักจะได้เป็นหลังการติดเชื้อ คอของคุณจะทำการยืดออกและมีเชื้อราเข้ามาปกคลุมบนร่างกายของคุณ การโจมตีนั้นจะทำการพุ่งไปด้านหน้าเพื่อทำ damage หากคุณสังหารผู้รอดชีวิตคนอื่นได้ คุณจะทำการเปลี่ยนร่าง แต่ไม่ใช่การเปลี่ยนร่างเหมือนการ์ตูนที่มีนาฬิกาเอเลี่ยนประหลาด แต่การเปลี่ยนร่างในครั้งนี้จะทำให้คุณดูมากขึ้นกว่าเดิม Tier ที่ 2 และนี่คือ Prowler มี stat ที่มากขึ้น เลือดที่มากขึ้น พลังโจมตีที่มากขึ้น พร้อมกับความเร็วที่เพิ่มมากขึ้นเช่นกัน สันหลังของคุณจะยืดยาวขึ้น และจะมีกรงเล็บงอกออกมาตามลำตัวของคุณ การเข้าสู่ระดับ tier ที่ 3 นั้นจะเริ่มแยกประเภทการโจมตีของตัวคุณ Tier ที่ 3 ประเภทที่ 1 Thrasher นี่จะทำการพ่นเชื้อหรืออ้วกใส่ผู้เล่นโดยตรง เพื่อทำ damage ระยะไกลใส่ผู้รอดชีวิต Tier ที่ 4 ประเภทที่ 1 นี่คือ Reek ร่างวิวัฒนาการของ Thrasher มีระยะการโจมตีที่กว้างขึ้น และหลอด HP ที่มากขึ้น พร้อมกับความไวที่น่าเหลือเชื่อ Tier ที่ 3 ประเภทที่ 2 Slicer มันจะใช้กระดูกสันหลังที่ยืดยาวนั้นจะทำการฟาดเป็นแนวตรงใส่ผู้เล่น Tier ที่ 4 ประเภทที่ 2 และนี่คือ Ravager parasite ทรงอานุภาพที่คุณไม่อยากจะเจอมันอย่างแน่นอนทั้งการโจมตีที่หนักหน่วง ความเร็วที่น่ากลัว และ HP ที่ค่อนข้างขี้โกง และเรามาดูเหล่าอาวุธที่ไว้ต่อกรเหล่าปรสิตร้ายขี้โกงเหล่านี้กันดีกว่า Pistol หรือปืนพกปืนพื้นฐานที่เกมจะแจกให้กับผู้เล่นทุกคน และมี damage ที่ค่อนข้างขี้หมา SMG ความเร็วและรัวในการโจมตี damage ที่ทำออกมาได้นั้น ไปอยู่กับ Pistol เมื่อกี้เลย Shotgun สร้าง damage ในแบบกระจายออก เจ้านี่สามารถกำจัดปรสิตทั้งหลายได้ดีเลยล่ะ Rifle อัตราการลั่นกระสุนเร็วพอๆกับ SMG damage ที่เจ้านี่สร้างขึ้นโคตรเจ็บเลย Flamethrower เป็นปืนไฟที่ damage แรงบรรจุกระสุนได้เยอะ แต่ข้อเสียเดียวของมันก็คือ คุณจำเป็นต้องเล่นหลายตาเพื่อได้มันมา กระบอง stun เจ้านี่จะเป็นอาวุธ melee เพียงชิ้นเดียวในเกม เวลาโจมตีนั้นจะกิน stamina ของผู้ใช้เล็กน้อย และต่อไปคือเหล่าอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ในเกม Bandage เจ้านี่จะรักษาการติดเชื้อและเพิ่ม HP ประมาณ 50-60% เสื้อเกราะเจ้านี่จะลด damage จากผู้ติดเชื้อและเหล่าปรสิตทั้งหมด หมวกช่วยหายใจเจ้านี่จะช่วยให้ผู้ใช้สามารถหายใจในพื้นที่ติดเชื้อได้ Flashlight หรือไฟฉายเป็น item basic อีกชิ้นหนึ่งที่ทางตัวเกมมีให้สำหรับผู้เล่นทุกคน แต่ผู้เล่นส่วนมากมักจะทิ้งเจ้านี่ไว้ตรงจุดเริ่มต้นของเกมเลยด้วยซ้ำ หรือคุณจะนำมันมาเบียวเป็นเจไดนั่นก็ไม่ผิด ส่วนความสามารถของมันนั้นผมคงไม่จำเป็นต้องบอก ต่อไปคืออุปกรณ์ที่ไว้สำหรับการปลดล็อกสถานที่ ชิ้นแรก คีย์การ์ด item ที่ไว้ใช้สำหรับการปลดล็อกประตู ส่วนตัวแล้วเจ้านี่ผมยังไม่เคยใช้งานมันเลย และเจ้านี่สามารถหาได้บริเวณห้องโถงของ section ที่ 4 Detonator หรือ C4 แค่เห็นหน้าตาทุกคนก็คงจะรู้แล้วว่าเจ้านี่ทำอะไรได้ ใช่แล้วระเบิด แต่เกมนี้การที่คุณจะไป section ต่อไปได้นั้น คุณจำเป็นต้องระเบิดเพื่อปลดล็อกทางไปของคุณ และเจ้านี่สามารถหา drop ได้ตาม map ทั่วไป ต่อไปผมจะทำหน้าที่เป็นไกด์นำพวกคุณเข้าไปในแต่ละ section เพื่อให้พวกคุณเริ่มภารกิจระบบทำลายตัวเอง ลานจอดยานหรือท่าขนส่ง หรือเรียกง่ายๆก็คือล็อบบี้ของพวกคุณนั่นเอง ที่นี่คุณสามารถจัดเตรียมเสบียงเพื่อเตรียมพร้อมเข้าไปทำภารกิจภายในตัวสถานีอวกาศ ต่อไป section ที่ 1 ลักษณะเป็นทางเดินยาวมีเชื้อราเกาะบ้างเป็นบางจุดในพื้นที่ section ที่ 2 section ที่ 2 นั้นจะมีลักษณะเป็นทางเดินคล้าย section ที่ 1 แต่จะมีท่อกระจายพลังงานอยู่ในบริเวณ section ดังกล่าว section ที่ 3 section ที่ 3 นั้นจะมีลักษณะแตกต่างจาก section ที่ 1 และ 2 มีลักษณะเป็นโถงทางเดินที่มีขนาดกว้างมากกว่า section ที่ 1 และ 2 ในบางจุดอาจจะมีตู้กระจกที่เต็มไปด้วยเหล่าเชื้อรา และ section นี้จะมีอัตราการ drop ของ item เพิ่มมากขึ้น section ที่ 4 นี่จะเป็น section สุดท้าย และเป็น section ปลายทางของคุณในการทำภารกิจในครั้งนี้ section นี้จะมีลักษณะโถงทางเดินคล้ายคลึงกับ section ที่ 3 และมีผนังของโถงทางเดินเป็นสีขาว พร้อมๆกับก้อนเชื้อราที่เพิ่มขึ้นตามโถงผนังทางเดิน Core Room หรือห้องแกนกลางพลังงาน นี่คือเป้าหมายสำหรับเริ่มภารกิจทำลายตัวเอง ภายในห้องจะเต็มไปด้วยเหล่าก้อนเนื้อและเชื้อราที่ติดอยู่ตามผนังห้อง และจะมีแกนพลังงานตั้งอยู่บริเวณกลางห้อง เจ้าแกนพลังงานนี่นี่แหละ ที่คุณจำเป็นจะต้องใส่คำสั่งทำลายตัวเอง และถ้าคุณสามารถเริ่มระบบการทำลายตัวเองได้แล้ว คุณจะต้องย้อนกลับไปตาม section ที่ผมเอ่ยมาทั้งหมด จนไปถึงลานปล่อยยาน ที่นั่นจะเป็นดั่งเส้นชัยของคุณ เอาละผมได้อธิบายข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่และอุปกรณ์ที่คุณควรจะรู้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผมขอให้พวกคุณโชคดีกับการทำภารกิจในครั้งนี้ ผมขอลาไปก่อน เจอกันโอกาสหน้าผู้รอดชีวิตทุกท่าน
ฮัลโหลคุณชาย คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมได้ลองทำขึ้นนะ อาจจะมีแบบข้อผิดพลาดหรือว่าพวกข้อมูลไม่ครบถ้วน ต้องขออภัยไว้ด้วยนะ แล้วก็นี่จะเป็นคลิปแรกที่ผมลองทำอะไรแบบนี้ ถ้าชอบก็ <laughs> ไม่ต้องบอกใช่ไหม <laughs> ขอบคุณที่รับชมด้วยคุณชาย เจอกันโอกาสหน้า บาย